สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้มุกอยู่ที่ Impact นะคะเมืองทองธานีที่ฮอลล์เก้านั่นเองค่ะ อยู่กันที่บูธที่บอกได้เลยนะคะว่าโอ้โห ใหญ่โตแล้วก็อลังการมากๆเลย กับนี่เลยนะคะ Tomorrowland นวัตกรรมวันรุ่งนั่นเองค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าบูธนี้นี่มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ โดดเด่นในเรื่องของ เอ ไอ มากๆเลย อยากรู้ใช่ไหมว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมุกนะคะไปดูด้านในกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยนี่เลยนะคะว่าบูธนี้ใหญ่มากๆเลยเขาจะมีสตาฟเนี่ยประจำอยู่ทุกบูธเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมีพี่สุดหล่อของเรานะคะ ที่คอยพาทุกท่านเนี่ยไปเดินทัวร์ด้วยกันเนาะนี่น้องไม้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ชื่อัพี่อะไรคะ
บ อิดครับ
พี่อิดนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะพาทัวร์กับมุกเนาะเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่จุดแรกเลย
ครับ
จุดแรกตรงนี้คือยังไงเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่า
ได้เลย
Tomorrowland เนี่ยมันคืออะไรเนาะ
ค่ะ
มันก็คือเรื่องราวของวันพรุ่งนี้
อ่า
นะครับ ตามเรื่องจาก ไอเสาตัวแรกที่คุณมุกเดินผ่านมาเมื่อกี้มันคือการเราล้อกับเสาของญี่ปุ่นว่าถ้าเกิดการผ่านเสาเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือการเข้าสู่อีกโลกหนึ่งอ่า
อืม
พอได้มาถึงโลกนี้ ผมจะถามคุณมุกหน่อยว่า
ค่ะ
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ อยากจะขออะไรอ่าเรามี
เอาอะไรดีนะ
ตัวเลือกให้
อ๋อมีตัวเลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีเรื่องของการอยู่ดีกินดี สุขภาพดี และสังคมดี
อืมของมุกนี้แน่นอนเลย อยู่ดีกินดีก่อนเลยค่ะ
อ่าเรา
กดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ้าวโห
ได้ครับ
อ่ามี
ทีนี้
เอไอให้ด้วย
ทางเราก็จะให้ ตัวนี้ออกมาเหมือนกับ ซี เอ็ม ซีตอนนี้เราเหมือนเข้ามาอยู่ในวัดอ่าซี
อ่ะฮะ
เอ็ม ซี ก็จะมีคำอวยพรให้ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ โอ้น่าสนใจมากมา
อ่า
มามุมแรกปุ๊บก็เจอในส่วนของตู้ เอ ไอ ตรงนี้ขอพร
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ใบตรงนี้เราไปติดตรงไหนเอ่ยคะพี่
อ่าเดี๋ยวเราไปต่อไปตอนนี้อ่าตอนนี้คุณมุกก็ลองดู
ด้านในเนาะ อันนี้เก็บไว้ก่อน
ลองดู ซี เอ็ม ซี ก่อนก็ได้ว่า
ได้เลย
อ่าเราอวยพรกันว่ายังไง ก็จะมี
อ่า
อยู่เย็นกายสบายใจนะครับ ทีนี้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่โลก
ค่ะ
แห่งอนาคต เรียกว่าอะไรดีล่ะครับ
นี่ตรงนี้ นักวิทยาศาสตร์เต็มเลย
ใช่เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้แต่ก่อนจะมีวันพรุ่งนี้ก็ต้องมีวันเมื่อวาน
อ่าฮะ อ่า
อันนี้ก็คือเหล่านักคิดนักฝันนะครับ
ค่ะ
ที่เขาเคยฝันไว้เมื่ออดีต
อ่าฮะ
จนกลายเป็นอนาคตของเขาซึ่งกลายมาเป็นปัจจุบันของเราอ่ะ
อ๋อ อันนี้แต่ละคนต้องบอกเลยนะคะว่าชื่อเขาเนี่ยดังมากๆเลย
ดังมากตั้งแต่ลีโอนาร์โด
นี่
ดาวินชี คนที่ฝัน
ใช่แล้ว
เป็นหนังสือเป็นเล่มๆเลย จนปัจจุบันคนก็ยังพยายามทำตามความฝันของเขา
อ๋อนี่เลย
เป็นผู้ที่ออกแบบพวกเฮลิคอปเตอร์หรืออะไรบ้างไหมซึ่งในสมัยนั้น
อ่า
มันดูอาจจะเป็นเรื่องที่เพ้อฝันอ่ะแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เราใช้กันทุกวันแล้ว
เป็นไปไม่ได้ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็คนนี้ก็คือดังมากเลย
ใช่ไหมครับ
นี่เลย เห็นหลอดไฟวิบวับมากเลยค่ะพี่
ครับก็คือ ใช่ครับคุณอาวาดิสันเนาะทุกคนรู้จัก
อ่าทุกคนรู้จักแน่ๆค่ะ
คนนี้ก็เป็นนักประดิษฐ์นะครับ ที่มีความ พยายามว่ะเป็นผู้ที่ล้มเหลว
อื ม
แต่ก็พยายามมาเรื่อยๆ
อ่า
ของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ที่เรามาใช้ในเชิงอุตสาหกรรมหรือเชิง
ค่ะ
อ่าเป็นของใช้ประจำวันได้ก็เริ่มจากเขานี่แหละ
อ่า
นะครับ
แล้วก็คนถัดไปเลยอะไรมารีใช่ไหมคะกูรี่เนาะ
คนนี้คือมาริกูรีนะครับ มาริกูรีก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อันเนี้ยเรื่องของเขา
ค่ะ อ่าฮะ
เจ๋งมาก เพราะเขา
ยังไงเอ่ยพี่อิฐ
ศึกษาเกี่ยวกับอ่ากัมมันตภาพรังสี
โอ
ศึกษาจนผลของกัมมันตภาพรังสีจะทำให้เขาต้องเสียชีวิตไปเลย
้ อ๋อ
แต่ว่า สิ่งที่เหลือมาคือการรักษาคนในปัจจุบัน
โอ้สุดยอดมาก
นะครับ
และนี่สองพี่น้องตระกูลไร
สองคนนี้ ใช่ครับ
อันนี้มุกรู้จักเนี่ยเครื่องบิน
ดังมากสองพี่น้องจากผู้ที่ขายจักรยาน
อ่า
สู่การเป็นผู้ที่บินได้
อ๋อฮะ
คนแรกนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนี่คนนี้ดังมาก
แล้วก็คนถัดไป อันนี้ชื่อ ชื่อแบบว่าคนไทยแน่ๆเลยใช่ไหมคะเนี่ยคนนี้
ใช่คนนี้ก็คือคนไทยอาจารย์อาจารย์กฤษณานะครับ
อ่าฮะ
เขา ได้รับสมญานามว่าเป็นแพทย์หญิงยิปซี
ค่ะ
คือแกมีความฝันว่าแกอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการรักษาโรคได้
อ๋อ
แกตระเวนไปเลยทั่วโลกถึงธุรกันดารเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงนะครับยา
ค่ะ
รักษาโรคเอดส์ของแกอ่า
ว้า ว สุดยอดมาก แล้วก็มุมนี้นี่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ที่ผมเล่าเมื่อกี้สักครู่เนาะ
อ่า
ใช่
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้สำหรับคนที่บอกว่าไม่อยากอ่านค่ะพี่ก็มามุมนี้ได้
อ่าตอนนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังใช่ครับ
เราให้ฟังเป็นวิดีโอสามารถแตะทัชสกรีนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ได้ไหม <laughs>
อ่าเดี๋ยวมีนิดนึงไม่ได้เช็ดมือไม่ได้เช็ดมืออ่ะ
อ่า ทีนี้ก็จะมี ทั้งห้าคน
เลือกคนนี้ลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะปึ๊บ
อาจจะ
ปึ๊บ
เล็บยาวไปหน่อยเดี๋ยว
เล็บยาวไปหน่อยพี่อิดจิ้มอ่านี่
อ่า
เห็นไหมคะสำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าอุ๊ยไม่ค่อยชอบอ่าน ก็มีเรามีวิดีโอให้ดูตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เห็นไหมคะว่าเตรียมได้หมดทุกอย่างแล้วนี่สุดยอดมาก
อ่าทีนี้
น
เราเล่าเรื่องของอดีตมาแล้ว
ี่ อ่ะฮะ
พร้อมยังฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่
ต่อไป ทะลุจักรวาลหรือเปล่าคะเนี่ย
Tomorrowland โลกแห่งอนาคต
อ่าไปเลยตื่นเต้น นี
อ่า
่
ทีนี้ความฝันของคุณมุกที่บอกว่าอยากจะอยู่ดีกินดีใช่ไหีม
ค่ะ อยู่ดีกินด
เรามาดูว่าโลกแห่งอนาคตถ้ามันมีของพวกนี้
ค่ะ
มันจะตอบสนองความฝันของคุณมุกได้หรือเปล่า
อ่าอันนี้เลย
เริ่มจากน้องไอเป็นเป็น
เลย
เป็น เอ ไอ ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรกันเองแล้ว ก็คือตอบโจทย์ของคุณมุกเลย อยู่ดีกินดี
อืม
เอ ไอ ทำให้เราทุกอย่าง
อืม
รู้ทุกอย่าง ช่วยเราได้ทุกอย่าง
อันนี้อันนี้เหมือนอันนี้เลยที่เราเห็นไอรอนแมน
<laughs> ประมาณนั้นเหมือนกับ
ใช่เลยใช่ไหม
จาวิส อะไรพวกนี้นะครับ
อ่าสุดยอดมาก
หรืออ่ะทางนี้ก็เป็น Metaverse
อ่า นี่ค่ะนี่ค่ะ
อนาคต
Metaverse นะคะ ที่แบบดังๆ ที่เขาแบบดังกันอยู่สักยุคนึงเนาะ ที่พูดถึงบ่อยๆ
อ่ะ ใช่ครับ นี่สามารถเล่นได้นะเพียงเดียว
อันนี้คือ เล่นได้ไหม ทำยังไงเอ่ย ทำยังไง อ๋อ ยังเนาะ อันนี้นะคะเป็นโลกอนาคตค่ะนี่สามารถเล่นเกมเป็นโลกเสมือนของเราในอนาคตเนาะ
ใช่ ใช่แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในตัวนู้นได้เลยหยิบของหยิบอะไรได้ในอนาคตเราอาจจะ
อ่า
อยู่บ้านอ่ะ ไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะ เราสามารถเดินช้อปปิ้งกันในโลกอย่างนี้ได้เลย
โอเคเลย เจ๋งอะพี่
เนาะ
ต่อไปต่อไปมุมเลย
เป็นเหมือนห้องเราจำลองเป็นห้องพักอะไร
ค่ะ
จัดการให้เราได้หมดเลย
เป็นยังไงเนี่ยไหนลองมุกลองซิยังไงเอ่ยนะคะอ่าในอนาคตนะคะมาค่ะเป็นไง
อันนี้เราจำลองว่าน้องคนนี้เป็นเอ
ค่ะ
ไอ นะไอในอนาคตเนี่ย
<laughs>
เราในอนาคตไม่ต้องมีน้องคนนี้แล้ว นั่งปุ๊บนวดปั๊บ
นั่งปุ๊บนวดปั๊บไม่ต้องมีเห็นไหมคะอ่า
น่ะใช่ครับ
โอ้โหนวดยอดทำนะไม่อยากไปไหนเลยพี่
อ่า ใช่ในอนาคตเขาอาจจะไม่ต้องมีน้องคนนี้อาจจะปุ๊บเรารู้แล้ว
ค่ะ
เครื่องสแกนเราปวดตรงไหนไปเลยตรงจุด
โอ้โห
นะครับ สำหรับโซนนี้อ่ะ
สุดยอดมากขอบคุณค่ะ
<laughs>
ไหมคะวันนุโอ้โหมุกสุดยอดไม่อยากไปไหนเลย
อ่ะ
เยี่ยมขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปต่อไป
ครับเมื่อกี้อยู่ดีกันแล้วเนาะต่อมากินดีพวกนี้อาจจะดูหน้าตาปกติธรรมดานะครับแต่จริงแล้วมันคืออาหารแห่งอนาคต
กินดี ค่ะ อ่ายังไงเอ่ยโดดเด่นยังไงบ้างคะ
อย่างอย่างอย่างถ้าพูดกันปัจจุบันเขามีการรณรงค์แบบวีแกนไม่กินเนื้อสัตว์อ่า
อ๋อใช่แล้ว
ไม่กินเนื้อสัตว์เพราะว่าเขาบอกสัตว์มันทำลายอ่าระบบนิเวศ
อ่า
มีการเลี้ยงมากเกินไปปล่อยก๊าซมีเทนอ่ะอนาคตอาหารในอนาคตอาจจะเป็นตัวนี้เข้ามาเป็นอาหารตัวนี้เรียกผำ
อืม อ๋อผำใช่ไหมคะ
ผำที่เป็นอาหารไทยที่เป็นสาหร่ายอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
มันมีอ่ามีสารอ่ามีสารอาหารมากนะครับอาจจะเป็นอาหารในอนาคตที่เข้ามาแทนการใช้เนื้อสัตว์หรืออนาคตเราอยากกินเรียกว่าอะไรฮะเนื้อสิงโต
อืม อ้าวโห
อยากกินเนื้อฮิปโป
ค่ะ
เราก็ทำได้โดยการใช้เขาเรียกว่าเนื้อสังเคราะห์
สังเคราะห์ขึ้นมาหรือเปล่า อ่า
อ่า
ค่ะ
ให้มีรสชาติที่เป็นสัตว์ป่าทีนี้เราก็ไม่ต้องล่าสัตว์ป่าแล้วไม่ต้องมี
อ่า
การเข้าป่าไปล่าสัตว์หรือการลักลอบ
อืมใช่อนุรักษ์ไปด้วยเนาะ
อืมอยากกินอะไรก็กิน
อ๋อนี่แอบเห็นตรงนี้ด้วยสแกนได้ไหมคะเนี่ย
นะครับ ตรงนี้จะสแกนแล้วจะเป็นประมาณนี้ฮะก็จะเป็นอาหารนะ
อ๋อสแกนปุ๊บจะเป็นแบบอาหารขึ้นมาเลย
ใช่ก็จะมีอาหารขึ้นมาให้ดูให้เราได้เห็นส่วนประกอบว่าไอ้นี้มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ่าสุดยอดมาก
นะครับสำหรับบางคนที่มีการแพ้กลูเตนแพ้อะไรอย่างนี้เรารู้ก่อนเลยจากที่ออกข่าว
อื
ปัจจุบันว่ามีคนแพ้เข้าโรงพยาบาลกันเพราะว่าไม่รู้องค์ประกอบ
ม อ๋อใช่แล้ว
อนาคตอาจจะที่สแกนได้เลยรู้ได้เลยว่าอาหารประกอบด้วยอะไร
โอ้สุดยอดแค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสแกนปุ๊บรู้เกี่ยวกับ nutrition หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
ตรงนี้ด้วยอะไรเอ
ตรง่นี้ก็คือเรื่องที่ผมเล่าเมื่อสักครู่อาหารนอกจากเพาะเลี้ยงอาหารแลบแล้วก็มีอาหารที่จะเป็นอนาคตที่ตอนนี้มีคนรองรับแล้วว่าน่าจะเป็นอาหารในอนาคตคือแมลง
ยวิดีโอเลย อ๋อ ค่ะ อ๋อแมลง
ใช่เพราะว่าแมลงเป็นเป็นสัตว์ที่เรียกว่าอะไรนะครับมีโปรตีนสูงนะครับเทียบแล้วก็มีอายุสั้นเลี้ยงแป๊บเดียวสามารถกินได้เลยไม่เหมือนกับเลี้ยงวัวต้องใช้เวลานะ
อ่าฮะ โอ้ ใช้เวลานานนะพี่เนาะ
นะครับนี่คือโซนอยู่ดีกินดีถือว่าตอบโจทย์คุณมุกไหมฮะอยู่ดีกินดี
ค่ะ ตอบโจทย์มากรู้สึกว่าเห็นแล้วว้าวขนลุกเลย
อ่า
อ่ะต่อไปต่อไป
ต่อไปนะครับ
ค่ะตรงนี้นะ
เป็นโซน
นี่
สุขภาพดี
สุขภาพดีร่างกายต้องแข็งแรงด้วย
ใช่สุขภาพดีอ่ะอนาคตเราอาจจะต้องไปยืนตรงนี้ปุ๊บ
ยังไงอ่ะยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ค่ะ อ่า
แล้วเครื่องสามารถที่จะสแกนให้เราได้เลยว่า
อ่า
เราหักตรงไหนเป็นอะไรยังไง
ค่ะ เห็นไหมคะ
อันนี้นะครับ
สแกนเห็นโครงกระดูกมุกเลย ในอนาคตคือว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้เครื่องเอ็กซเรย์แล้วนะคะ
<laughs>
เห็นไหมคะว่าอายกขาหน่อยอายกขาหน่อยเห็นไหมคะ เห็นโครงหมดเลย เห็นโครงกระดูกด้านในหมดเลย คุณหมอสามารถวิเคราะห์ได้หมดเลยนะคะว่ากระดูกเราหักตรงไหนบ้าง ไม่จำเป็นต้องใช้ฉายรังสีเข้ามาในตัวแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ เราสแกนเบื้องต้นจะอาจจะอยู่ที่บ้าน
ว้าว
เครื่องนี้จะติดตั้งอยู่ที่บ้านของเรา
ค่ะ อ่า
ของเราทุกคนก็ได้ถ้าสแกนยังไม่ต้องไปหาหมอ
ไม่ต้องไปหาหมอแค่แบบว่าเปิดอย่างนี้ปุ๊บเชื่อมต่อดูก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
เห็นหมดเลยโอ้โห
เห็นใช่
สุดยอด
อ่ะยังอันนั้นเห็นกระดูกมาด้านหลังตอนนี้
สุดยอดมากอ่ะต่อไป
เคยเห็นจนหลาย ๆ เรื่องนะฮะที่ที่เขาจะเข้าไปนอนแช่ในตู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อ่าแคปซูล
ก็จะเป็นตู้เรียกว่าตู้แคปซูลเช็คสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปก็สแกนเราแล้วก็เช็คว่าอ่ะคุณมีอาการตรงนี้เป็นอันนี้ตับไตไม่ดีแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็เพื่อที่เราจะได้ไปพบแพทย์
อืม ค่ะ
หรือบางทีไม่ต้องไปพบแพทย์ก็ได้ แพทย์สามารถอ่าอ่า
วิเคราะห์ได้เลยเนาะจากตู้นี้
วิเคราะห์ได้เลยออนไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าเรียกได้ว่าประหยัดเวลา
ประมาณนี้
save เวลาด้วย แล้วก็แบบวิเคราะห์ผลได้แม่นยำด้วยเนาะ
ใช่ อันนี้คือแบบโลกในอนาคตเนาะผมว่าก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
สุดยอด สุดยอดมาก แคปซูลตรวจสุขภาพ
ใช่ ต่อไปอนาคตนี่
ไออันนี้มุกแบบอุ๊บว้าว ตู้ขายอวัยวะเลยพี่
ตัวนี้เลยก็คือ อนาคตเราไม่ต้องไปแล้วอะ
อ่า
มีขายอวัยวะกันอย่างนี้เลย
มีขายอวัยวะแบบอย่างนี้เลยทุกคน ในอนาคตอ่ะ ว้าวมากเลย เห็นไหมคะ ระบบกำลังจัดส่งด้วย อ่ะไหนลองสิ เป็นยังไงเอ่ย
ชำระเงินเรียบร้อยนี่คือเราซื้อขาเทียม
อ๋อซื้อขาเทียม ชำระเงินเสร็จแล้ว
ใช่มีอวัยวะเนี่ย มีขายหลายอย่างเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ หมดเลย
ขาแขนลูกตา อันนี้
โอ้ อันนี้มุกว่าอันนี้มุกว่าในอนาคตถ้ามีแบบนี้คือดีมากๆเลยนะพี่
ไปถึงอนาคตแล้ว ใช่ครับ ในอนาคตอ่ะผมผมมองว่าไม่มีใครพิการแล้ว
ใช่ ใช่ ทุกคนสามารถแบบซื้อได้หมดเลย
ไม่มีไม่จะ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 เป็นอนาคตที่ไม่มีคนพิการแล้ว แขนขานี่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะพิการด้วยบางที
ค่ะ อื
อาจจะเปลี่ยนลูกตาเปลี่ยนเพื่อให้เราสามารถ
ม มองเห็นได้ชัดขึ้น
มองเห็น หรือเห็นแสงอินฟราเรดแสงยู
โอ
วี อาจจะมีผลประโยชน์แบบทางการทหารสามารถเห็นตอนกลางคืนได้
้
ก็ลดอุบัติเหตุในการขับรถตอนกลางคืนได้อ่าสบายมาก
อืม สุดยอดมากมุกว่าถ้ามีตู้นี้ในอนาคตนะ work แน่นอน
เนี่ยผมว่าอยากให้มีเลย
อยากให้มีจริงๆเนาะอ่ะต่อไปโอ้โห
นะครับ ใช่ ต่อไปนี่ก็คือเป็นตัวอย่างสินค้าเมื่อกี้แหละ เราทำขึ้นมาเป็นตัวอย่าง
เห็นมาตอนแรกนึกว่ามือธานอสนะคะเนี่ยตอนเนี้ย
นะครับ ใช่เป็นมือ
<laughs> ไม่ใช่เนาะ
เป็นมือใช่ในเป็นเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียก bionic
แขนขา bionic ค่ะ
อ่าก็คือเป็นครึ่งคนครึ่งเครื่องจักรนั่นเอง
อืม แขนขาวินับวันนี่แบบจะเหมือนหุ่นยนต์กันเข้าไปทุกทีแล้วเนาะในอนาคตเนาะ
ใช่ในอนาคตนักวิ่งทุกคนอาจจะเป็นขาอย่างนี้กันหมดแล้ว
อ่า สุดยอดมาก
แข่งกันความเร็วระดับร้อยกิโลเมตรกันเลย ก็ได้
ไอรอนแมนนี่ใกล้ความจริงแล้วค่ะทุกคน
<laughs> ใช่แค่ความจริงแน่นอนนะครับ
อ่ะ ถัดมาค่ะ
วันนี้ก็เป็น เทคโนโลยีพวกการรักษาอ่านวัตกรรม
ค่ะ
อันนี้เป็นของคนไทยที่พัฒนากันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการทำพวกกะโหลกเทียมหรือชิ้นส่วนต่างๆเทียมจากวัสดุ
อ๋อ อืม
อ่าวัสดุที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ อืม
อา เป็นไทเทเนียมใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรเอ่ย
ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ นี่บอกได้เลยนะคะว่า ใครที่ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับสมองก็ไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะว่าเรามีในส่วนของไทเทเนียมเนี่ยที่ช่วยเติมเต็ม
อืมใช่ครับ
แล้วก็ทำให้สามารถดำรงชีวิตต่อได้ปกติเนาะ
ใช่ถูกต้องครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับและสุดท้ายตัวด้านหลังนี้เป็นคือ
อา อันนี้ค่ะ อา น้องไข่ต้ม
อ่า
อา อันนี้น้องไข่ต้ม อันนี้พี่ไข่มุกค่ะ เป็นไง เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ลองเรียกได้อยู่ครับ ลองเรียกได้เลย
เรียกไข่ต้ม สอง รอบใช่ไหมคะ อะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม อา น้องหลับอยู่ ไข่ต้ม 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 อา มาแล้ว ตอบแล้ว ตอบแล้ว น้องหลับอยู่ อันนี้ช่วยยังไงบ้างคะพี่ตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้คืออนาคต
ค่ะ
เราก็จะมีหุ่นเนี่ยเป็น อาจจะเป็นแทนแทนสัตว์เลี้ยงอ่ะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเขาเรียกเหมือนหุ่นดูแลผู้สูงอายุนะครับ
เพื่อน อา อา อืม
ก็คุยช่วยเปิดเพลงให้หน่อยช่วยทำนี้ให้หน่อยหรือเรียกรถพยาบาลหรือเรียกอะไรอย่างนี้ให้หน่อย
อ๋อ อันนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็นพยาบาลส่วนตัวได้เลย
ในอนาคตอาจจะเป็น อ๋อเป็นพยาบาลส่วนตัวได้เลย
อาใช่
เพราะว่าเขามีกล้องสแกนอะไรแล้วเรียบร้อยอนาคตอาจจะช่วยเลี้ยงเราเลยเลยกว่า
อาช่วย อันนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับบ้านหลังไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ สามารถเป็นเหมือนพยาบาลส่วนตัว และเรียกรถพยาบาล อยู่คุยแก้เหงาได้ แล้วก็คอยดูแลด้วยนะคะเครื่องนี้คือ
ใช่ครับ
<tsk> สุดยอด
เยี่ยมเลยใช่ไหมอันเนี้ย
เยี่ยมเลย
ก็คือโซนของการ
อ๋อ
สุขภาพดีชีวิตยืนยาวนะครับ ในข้อในพรข้อที่สองที่
ค่ะ ค่ะ
ไหนมึงไม่ได้เลือกอ่าถือว่าตอบโจทย์นะฮะสุขภาพดี
ค่ะ ตอบโจทย์มากเลย
อ่า
ชอบมากเลย
ต่อไปโซนสุดท้ายก็คืออ่าเป็นโซนของสังคมดีนะครับ
ค่ะ
สังคมดี
เอาตรงไหนดีก่อนตรงนี้เนาะ
ผมขอเริ่มจากเป็นไฮไลท์ของเราตรงกลาง
ได้เลย ไฮไลต์เลยนะคะ ค่ะ
ครับ
อันนี้เลย
ไอรอนแมนไหมฮะ
เออ ชอบมากเลย
ไอออนแมนที่เขามี
ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมคะ
เตาปฏิกรณ์นี้
อา
ตอนนี้ก็คือ พัฒนามาจากจินตนาการ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงให้พลังงานที่เยอะที่สุดที่เรารู้จักก็คือดวงอาทิตย์
ค่ะ
มาอยู่บนโลกได้ ตัวนี้เราเรียกว่าดวงอาทิตย์เทียม
ค่ะ อา ผลิตดวงอาทิตย์ได้เองแล้วสุดยอดมากคนเนี่ยอะฮะ
หรือโทคาแมกอ่าเราต้องรู้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันทำงานด้วยปฏิกิริยาฟิวชั่น
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะทำให้เกิดการปฏิกิริยาฟิวชั่นบนโลกได้ตอนนี้
ค่ะ
เราก็จะได้พลังงานความร้อนนะครับที่เอามาผลิตไฟฟ้าได้
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่มีกากของเสียเหมือนเตานิวเคลียร์เตานิวเคลียร์มันจะมีของเสียเนาะที่แบบเดี๋ยวระเบิดที่ออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ไม่มีกากของเสียแล้วก็ใช้พลังงานได้
อา ค่ะ อืม
มากกว่า
อา
แล้วก็จะเป็นแหล่งพลังงานกระจายให้ทั่วทั้งเมืองหรือในอนาคตถ้ามันสามารถทำเป็นเครื่องเล็กๆนี้ได้ทุกบ้านอาจจะมีคนละเครื่อง
อืม โอ้ ดีอีกแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ตอนนี้ อ่า ยังอยู่ในขั้นตอนทดลองอยู่ไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย?
ใช่ครับตอนนี้ก็มีหลายประเทศนะครับแล้วก็ตอนนี้ของสทนของของประเทศเราก็มีเจ้าเครื่องนี้กำลังกำลัง
อ๋อของประเทศไทยก็มีหรือยังเอ่ยกำลังทดลองอยู่
กำลังทดลองกันอยู่
ในอนาคตมีในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องนะครับก็
ว้า วสุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ
ก็เป็นพลังงานแห่งอนาคต
ในอนาคตประเทศไทยคือว่าจะมีดวงอาทิตย์เทียมด้วย อุ๊ยตื่นเต้นน่ะ
ต้องครับ
อยากให้ถึงวันนั้นจังเลย อาต่อไป
<laughs>
ต่อไปค่ะ
ต่อไปต่อไปตัวนี้
อันนี้อะไรเอ่ย?
เป็น
อันนี้อะไรเอ่ย
เสานะครับ
ค่ะ
Oxy Tree
อ่า Oxy Dream ใช่ไหมคะ
หรือก็คือเป็นเสาที่ตรงเนี้ยในเนี้ยเราจำลองเป็นสีเขียวแต่ความจริงอ่ะจะเป็นพวกสาหร่าย
อ่า
นะครับ เพราะว่า
สังเคราะห์แสงด้วยใช่ไหมพี่อิด
เป็นเป็นสาหร่ายที่มีงานวิจัยว่าสาหร่ายเนี่ยมันช่วยกรองอากาศได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือเราติดตั้งทุกเสาไฟถ้าถ้าทุกเสาไฟทั่วเมืองเนี่ยมีเป็นเสาเงี้ย
ค่ะ
อากาศในเมืองก็บริสุทธิ์อ่านอกจากนั้นสาหร่ายบางชนิดก็ผลิตน้ำมันได้
บริสุทธิ์อ่า อ
นะครับหมายื
ม
หมายความว่าก็เป็นการผลิตพลังงานได้อีกทางหนึ่ง
อ๋อ เรียกได้ว่าผลิตพลังงานด้วย สังเคราะห์แสงด้วยให้อากาศที่บริสุทธิ์ด้วย
แล้วก็ฟอกอากาศด้วยนะถูกต้อง
สุดยอดมากๆ เสานี้เสาเดียวในอนาคตนะทุกคน เยี่ยมเลยนะคะ นี่เลย
สังคมดี อันนี้เป็นโซนของสังคมดีนะครับอ่า
สังคมดี อ่ะถัดไปค่ะ อันนี้ค่ะ
ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวนะครับ
การไปเที่ยวนะ
อนาคตเราเอามือไปสแกนได้ลอง
อ่า
หามุกลองไปดู
เดี๋ยวมุกจะเอามือไปสแกนนะคะ ทุกคนจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวโลกกว้างกัน นี่เลย อันนี้เอามือแตะได้เลยเนาะ
นะครับ พอสแกนระบบก็จะประมวลนะครับ
นี่ค่ะ
ว่าอ่ะมีความเครียด
ความเครียดเยอะ ขอคำแนะนำ
ขอแนะนำเขาก็บอกว่า
ขอคำแนะนำ
คงจะเบื่อชีวิตจำเจในเมืองละสิ
ค่ะ
เดี๋ยวไอจะพาไปเดิน
ปึ๊บ
อ่า
เขาก็จะพาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างนี้ก็คือ
อ๋อ
นี่ไงคราวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของป่าเพื่อช่วยลดความเครียด
ความเครียด
ประมาณนี้ครับผม
อ่า สุดยอดไหมทุกคน แค่สมมติว่าเอามือไปแค่นี้วิเคราะห์ได้เลยว่าเครียดขนาดไหน พามุก
ครับ
ในอนาคตจะมีพวกกลิ่นพวกอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
จะมีพวกกลิ่นพวกอะไรแบบป่ามงป่าไม้ด้วยไหม
ใช่ใช่ในอนาคตก็จะคืออยู่ที่บ้านก็เที่ยวได้
ไม่ต้องเสียเวลาล
เป็น
น้องไอสวัสดีครับ
งอยู่บ้านอย่างเดียวจบเลย
สี่มิติห้ามิติไปเลย
เลย
มีกลิ่นมีความร้อน
วันนี้น้องไอจะพาท่านไป
อ๋อ
ให้เรารู้สึกแต่ว่าเราไปทะเลทรายก็ต้อง
ที่ พร้อมกันแล้ว
รู้สึกร้อนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ เห็นไหมคะ ไม่ต้องออกไปเที่ยวข้างนอก แค่อยู่บ้านมีเครื่องนี้นะคะรู้สึกว่าเครียดปุ๊บ
ใช่ครับ
อุ๊ย อยากไปทะเล
ใช่เพราะว่า
มีเสียงกลิ่นทะเลมาเลย
การได้กลิ่นอะไรที่เราเราชื่นชอบมันจะทำให้เราคลายเครียดเหมือนบางคนที่ชอบติดตุ๊กตาต้องชอบดมอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะ มันดีหลอกผ่อนคลาย อา ใช่เลย อันนี้คือมากเลยนะทุกคน ช่วย save เวลานะคะ แล้วก็ทำให้เราคลายเครียดได้ทันทีเลย
ใช่ครับอ่า
อา ต่อไป
สุดท้ายแล้วก็คือเป็น
ต่อไป
สังคมดีปัญหาปัญหาหลักในสังคมคือรถติด
อา
อนาคตการขนส่งจะเป็นในรูปแบบของไฮเปอร์ลูป
อ้าว
ก็คือเป็น
หายตัววับไปเลยเหรอคะ
อ่าไฮเปอร์ลูปจะเป็นเป็นรถไฟที่แบบวิ่งความเร็วสูงมากๆอยู่ในในท่ออะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ไหม? เร็ว ๆอาค่ะ ค่ะ
หรือเป็นรถที่เรียกว่าอะไรนะครับรถแม่เหล็กไม่ต้องมีล้อและลอยได้หรืออาจจะ
อืม
warp ได้เคลื่อนที่ด้วย
อืม
ผ่านรูหนอนอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ในอนาคต
ปัจจุบันนี้ยังยังมีหรือยังเอ่ย หรือว่ายัง ยังไม่มีเอ่ย?
ปัจจุบันเนี้ยมีมีพวกรถไฟ maglev เขาเรียก maglev ก็คือลอยล้อไม่ติดกับพื้นแล้ว
อ๋อ อา มุกเคยเห็นอยู่ว่าปัจจุบันนี้ใช
ใช่มันจะทำความเร็วได้สูงมากนะครับแต่ว่า
่ อืม
ก็ราคาสูง
ราคาสูง <chuckles>
อนาใช่อนาคตทุกคนอาจจะ เป็นเจ้าของได้อาจจะถูกลงก็ได้นะครับอ้าว
อา อันนี้ช่วย save ประหยัดเวลาแล้วก็ลดมลภาวะมลพิษได้ดีด้วยเนาะ
ใช่ครับนะ
อาเลยค่ะ
ทีนี้เราก็กลับมาสู่โลก
นี่เลยปัจจุบันแล้วค่ะ
ปัจจุบันของเราแล้วครับ อ่า ก็เป็นการเตรียมพร้อมนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะเข้าสู่อนาคตเราต้องมีความรู้ด้านไหนมั่ง ต้องมีความรู้ด้านการเทคโนโลยีดิจิทัลความรู้ด้านโปรแกรม
ค่ะ
ก็คือเขาเรียกเป็น soft skill
อาทักษะแห่งอนาคตนี่
นะครับ
สาม ทักษะเลยค่ะพี่อิฐ
ใช่ครับก็คือ
นี่
เตรียมพร้อมดีกว่าเพราะว่าเราปัจจุบันเนี่ยมันเทคโนโลยีมันเร็วมาก
ค่ะ
ใช่มือถือปีสองปีตกรุ่นแล้ว การเตรียมพร้อมก็คือเราต้องรู้เท่าทันนะครับ
อืม
พอเทคโนโลยีเร็วมากก็การหลอกลวงก็มา
อา
พร้อมกันใช่ไหมอย่างเช่น
Fake News เนาะ
เบเกอร์ fake news เอยหรือว่าจะเป็น call center อย่างแก๊ง call center จ้าประมาณนี้เราก็ต้องรู้เท่าทันนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่เราผ่านมาเนี่ยทั้งหมด คุณมุกอยากได้อะไรอีก
อืม อยากให้
คิดว่ายังยังเหลืออะไรที่แบบเทคโนโลยีที่เรานำเสนอมาเนี่ยมันมีอะไรที่ยัง ยังไม่ตอบโจทย์อะอยากได้อีกนิดนึงอยากอยากได้อะไรอีกไหม
อืม ที่ผ่านมามุกบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง จริง ๆพี่อิฐคือแบบสุด
อ่า
ๆ เลย ถ้ามุกแบบได้รับเทคโน เทคโนโลยีแบบนี้นะ อนาคตคือแบบ โอ้ สบายมาก ๆ เลย
ครับก็
นี่แอบเห็นต้นไม้ด้วย
ใช่ก็คือตรงเนี้ยถ้า
ต้นไม้ด้วย
ถ้าถ้าเรายังยังไม่ตอบโจทย์อะ
ไอไม่ตอบโจทย์ขอพรเหรอคะ
ขอพรใช่อยากขออะไร
อาขอพรได้อีก นี่ทุกคน
ซึ่งตัวเนี้ยพวกเราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
อา
ไป เพื่อดูว่าคนอะอยากได้อะไรในอนาคต
อยากได้อะไรอีก อา มุกเขียนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับตรงนี้เลย
เขียนตรงนี้ได้เลยนะทุกคน นี่เลย นี่เลยค่ะ สามารถมาเขียนขอพรในอนาคตได้อีกเนาะ
ใช่ครับว่าอยากได้อะไรอีกอ่า
นี่ อยากได้อะไรอีกดีนะ
การได้ทำงานที่ท้าทายและมีความหมายต่อตัวเองและต่อทีม
อยาก
ถือเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญต่อกระบวนการเรียนรู้
อยากอายุ หนึ่งร้อย ปีไปเลย
จะมองหาความหมายเป็น
เป็นไงคะ
ทักษะทางดิจิทัล
ได้ครับอ่า
ความฝันเลยนะคะเนี่ย อายุ หนึ่งร้อย ปีเสร็จแล้วไปขอพร แล้วก็นี่เลยค่ะ ติดตรงต้นไม้แบบนี้เนาะ
ก็ไปแขวนได้เลย อันนี้แล้วก็เป็นเหมือนกับ
ไปแขวนได้เลย
ประเพณีนะครับ
อา
ของญี่ปุ่นอ่าที่แบบอยากขอพรอะไรก็เอามาแขวนที่ต้นไม้
เรียบร้อยเห็นไหมคะขอพร
โอเค
แต่ละคนนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะไม่มีปัญหา
อ่าแต่ละคนก็ขอไม่เหมือนกัน
อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนาน ๆ นะคะ โอ๊ย นี่รู้เลยนะคะว่ามากับแฟนนะเนี่ย เนี่ย
<laughs>
<laughs> แล้วก็อะไร อยากให้มีหุ่นยนต์ที่สามารถใช้ชีวิตยามว่างกับเราได้นะคะมีหมดเลยเห็นไหมคะทุกคน
อืมใช่ครับ
ทุกคนก็สามารถมาขอพรตรงนี้ได้เลยนะคะพี่อิฐเนาะ
ถูกต้องครับ
ตรงนู้น ตรงนู้นยังไม่จบ อุ๊ย มีกิจกรรมเยอะมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมนะครับที่จะทำ
กิจกรรม
แว่นอ่ากล่องสำหรับทำแว่น วี อาร์
อา อยากรู้จังเลยพี่อิฐ ยังไงเอ่ย เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นดิ
เอาไปดูลองไปดูนะครับว่าตอนนี้สามารถเป็นยังไงหน้าตาเป็นไง
เป็นยังไงนะ เดี๋ยวมุกขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงเอ่ย
ขอดูอันนี้ตัวนี้ครับตัวนี้
อา ชึบ ชึบ นี่คือมันยังไงบ้างคะพี่
ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นกล่อง
อืม
แล้วเราเอาโทรศัพท์เราใส่เข้าไป
อ่า
เปิดแอปนะครับ ก็จะทำให้เราเห็นเป็นภาพแบบ
อ๋อ
สามมิติ วีอาร์ หันซ้ายหันขวา
อา
เห็นได้รอบด้านเลย
โอ้ เรียกได้ว่าก่อนกลับบ้านก็มีของที่ระลึกมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าน่ารักมากๆเลยนี่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เรียกได้ว่านะคะมาที่บูธนี้บูธเดียว ครบแล้วก็จบจริงๆ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของพี่ๆนะคะ วิทยากรคอยบรรยายตลอดทั้งงานเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับ
อาเรียกได้ว่างานนี้จัดยาวๆถึงวันไหนบ้างคะ
อะไรนะครับ
จัดยาวๆถึงวันไหนบ้างเอ่ย
จัดถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ
อาจัดยาวๆอาเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะคะ
ก็ยังมีเสาร์อาทิตย์นี้
เพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆคนไหนที่บอกว่าอยากมาจังเลยค่ะคุณแม่ขาอย่ารอช้านะคะ มาที่งานนี้ได้เลย เรียกได้ว่านะคะครบจบทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีเนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะมีพี่ๆคอยบริการคอยตอบคำถามให้ตลอดเลยค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะ ทุกบูธเวลาก่อนที่เขาจะจบเนี่ยเขาจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยใช่ไหมคะตื่นตาตื่นใจมากๆเลย
ใช่
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจบนะจบคลิปนี้พร้อมกันดีกว่าค่ะพี่อิฐค่ะ
ครับ
มีอะไรอยากฝากน้องๆทางบ้านไหมคะ
ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ นอกจากบูธนี้ก็ยังมีบูธอื่นๆอีกนี่น่าสนใจนะครับ
อา
แล้วเดี๋ยวห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนาะ
เดี๋ยวไปดูอีกอีกบูธหนึ่งจะเป็นเรื่องของถ้ำอันนี้
อีกบูธหนึ่งน่าสนใจด้วยอาได้เลย
อันนี้น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมุกกับพี่อิฐก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีค่ะ
ครับน่าครับ See you tomorrow ฮะกับ Tomorrowland